สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เรามาอยู่กับ map เบอร์เกอร์เรีย tycoon นะครับ หรือว่าเบอร์เกอร์เรีย tycoon นั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าชื่อ map จะอ่านว่าอะไรนะ น่าจะประมาณนี้แหละ อ่า เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผม อ่า โอเค อ้าว มีลิฟต์ด้วยนะครับผมเห็นไหม ก็ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวไปสร้างกันเลยนะครับ อ้าว โอเคนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อืม โอเคนะครับ อ่า ตรงนี้อะไร อันนี้ อ๋อ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ อ๋อ จ้างแรงงานหนึ่งใช่ไหม เราต้องกดตรงไหนก่อน อ๋อ กดตรงนี้ก่อนใช่ไหม อ่า อ๋อ โอเค ผมดูแล ประมาณนี้ มีลูกค้าไหมอ่ะ อ๋อ มาแล้วหนึ่ง หนึ่งรายนะครับ ใช่ไหม หนึ่งรายหรือสอง สอง สอง อ๋อ สองราย โอเค นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ไปไปเร็วๆ เดี๋ยว เดี๋ยวช้า เดี๋ยวช้าไปเร็วๆ อะไร อ่า โอเค กระโดดข้ามเลย สอง โอเคนะครับ มาแล้วครับผมคุณลูกค้า กินให้อร่อยนะครับ รับทานให้อร่อยนะครับผม นี่แล้วก็เมนูใช่ไหม โอเค ขอบคุณนะครับ อืม โอเค ประมาณนี้ แบบว่าประมาณนี้นะครับผม เนี่ย แบบเนี้ย เออ โอเค รับประทานให้อร่อยนะครับผม เฟรนช์ฟรายใช่ไหม เฟรนช์ฟราย โอเค นะครับ นะ ไปยัง อ๋อ สิบบาท สิบบาทใช่ไหม อ่า น่าจะได้อยู่นะครับ อันนี้ห้าบาท โอเค ได้มาแล้วนะครับ จ้างแรงงาน ประมาณนี้ นะครับ อ่า โอเคนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ รอก่อนนะครับคุณลูกค้า โอเคนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า เอาไปก่อน โอเคนะครับ อ่า ให้ ให้ โอเค มาแล้วนะครับคุณลูกค้า ขอให้รับประทานอร่อยนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค ขอไปดูตรงนี้สิ อ๋อ ประมาณนี้ สวัสดีครับเพื่อน เป็นไง สบายดีไหมครับ สบายดี เพื่อนบอกว่าสบายดี อ่า นะครับ เพื่อน อ่า โอเคนะครับผม อ่า เนี่ย คุณลูกค้า อ่า คุณลูกค้าไปแล้ว สิบบาท สิบบาทก็อันนี้สิบห้าใช่ไหม อันนี้ก็สิบบาทอีก เดี๋ยวก็ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตทำอันนี้ก่อนนะครับ อ่า มาดูกันว่าลูกค้า ลูกค้าคนที่สามว่าจะได้มากี่รายนะครับ ต้องมารอดูกันนะครับผม โอเค มารอดูกัน ประมาณนี้นะครับ อ้าวโห มาสี่รายเลย ดีแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ผมกดผิดอีกแล้วอะ ไม่เป็นไร ผม ผมกดผิดเผลอไปกดไอ้ตรงเฟรนช์ฟรายอีกแล้ว ไม่ใช่ดิ เผลอกดไอ้ที่ตรงไปรับเฟรนช์ฟรายอะ เออ นั่นแหละ ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า สอง อ่า โอเค ให้ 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 เหลืออีกท่านหนึ่ง อ่า โอเค นะครับ ประมาณนี้ นี่ มาสี่ลายเลยนะครับผมเนี่ย โอ้โห อันนี้เขาไปเล่นกีฬาหรือเปล่าครับ ทำไมเป็นแบบนี้ น่าจะใช่นะครับ อ่า โอเค อืม ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นลิฟต์นะครับ ผม เห็นไหม อ๋อ ลืมไป ยี่สิบเลย อ่า ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณ สามสิบห้าบาทนะครับ เอาเดินตรงนี้ก็ได้ ผมลืมไปเลย อ่า โอเคนะครับ อันนี้สิบ สิบบาท อันนี้สิบห้า ก็เหลือสิบบาท นี้ยี่สิบ อ่า นะครับ ประมาณนี้ อ่า ผมจะได้แบบว่าให้ทำอันนี้ไปเลย อ่า มาสองลายนะครับ อ่า วันนี้มาสองลาย ไม่ใช่สิ คนท่าน เอ๊ะ รอบที่สี่ก็มาสองลายนะครับ ผมก็พูดแบบนี้แหละ อ่า โอเคนะครับ ประมาณนี้ อ่า อ่า โอเคนะครับ ประมาณนี้ อ่า โอเคนะครับ อ่า โอเค เอาแค่นี้ไปก่อน มาสองลายใช่ไหม อ่า โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวไปตรงนี้เลย ไป ไปตรงนี้ อ่า สองท่านนะครับ สองท่าน อ่า ให้ ให้เฟรนช์ฟราย อ่า ประมาณนี้ อ่า โอเค จะได้แบบว่าทำเฟรนช์ฟรายให้มันครบ สิบห้านะครับ เออ นั่นแหละ ประมาณนี้ อ่า โอเคนะครับ อืม โอเคนะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นลิฟต์ แต่มันยังใช้ไม่ได้นะครับ มันต้องแบบว่าให้มันอันนี้ก่อน หรือว่ามันมีชั้นเดียว น่าจะ น่าจะใช้ไม่ได้ ประมาณนี้แหละ โอ้โห ยี่สิบพอดีเลย หมดแล้ว ศูนย์บาท นี่ ตอนนี้ผมเหลือศูนย์บาทนะครับ ไม่มีเลย แต่ก็ว่าแต่ก็ได้อยู่นะครับ นี่ ท่านที่สี่ นี่ก็ครบแล้วนะครับ จะได้แบบว่าช่วยกัน ผมจะได้แบบว่าเอาไปเสริมนะครับ เดี๋ยวไอ้จ้างพนักงานบริ- บริกร เออ นั่นแหละ ประมาณห้าสิบบาทนะครับ ผม ผมน่าจะจำไม่ผิดนะ เออ นั่นแหละ ดูตามอันนั้นอะ อ่า ประมาณนี้ อ่า มากี่ลาย มาสองลายใช่ไหม อ่า โอเค อันนี้สิบห้า สิบห้าบาท อันนี้ยี่สิบห้า อันนี้ห้าสิบนะครับ อ่า โอเค สองลาย อ๋อ ลืมไป อ่า โอเคนะครับ <coughs> ประมาณนี้ ขอดูซิว่าเป็นยังไง นี่ประมาณนี้นะครับ อ่า ขอโทษนะครับผม อืม ขอดูซิ นี่ ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย ดูดิ นี่ประมาณนี้ เห็นไหม อ่า โอเคนะครับ ประมาณนี้ นี่ มากี่ลาย เอาสิบบาท อ๋อ โอเค เราดูซิว่ารอบนี้จะมากี่ลาย นะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณสิบบาทนะครับ เออ นั่นแหละสิบบาท นี่ผมมีเงินอยู่สิบบาทนะครับ อ่า ดูดิว่ารอบนี้ลูกค้าจะมากี่ลาย อ่า เราดูกัน มาประมาณ อ๋อ สามลาย โอเค สามลาย โอเคนะครับ เมนูมาแล้วครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ อ๋อ ดูเมนูอยู่ มาแล้วครับ อ่า ขอให้ทานให้อร่อยนะครับ นี่ร้านผมแบบว่าอร่อยที่สุดนะครับ เห็นไหม อร่อยที่สุดเลยนะครับ เออ นี่ประมาณนี้ อ่านะครับ อ่า ขอดูซิบริเวณนี้ รอก่อนนะครับผมผู้ช่วย ดูซิว่าจะได้เงินเท่าไหร่ ประมาณ อ๋อ สิบห้าบาท อันนี้ก็ยี่สิบห้า เดี๋ยวค่อยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อย อันนี้รับจ้างจำหน่าย อ่า ไปก่อนก็ได้ ก็เหลือศูนย์บาทเลย นี่มานี่ อ๋อ นี่ไง ตู้กดน้ำนะครับ มากี่ลายดูซิ สองลาย โอเค เพื่อน ทำอะไร อ่ะ เฟรนช์ฟราย อ่า มาแล้วครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อ้าว กดอัตโนมัติเลยใช่ไหม อ่า โอเค ผมก็ว่าทำไมมันแปลกๆ อ๋อ อันนี้กดอัตโนมัติ ดีแล้วนะครับ อ่า ดูสิว่าจะได้เท่าไหร่ นี่ ขอให้ทานอร่อยนะครับ สิบบาท โอเค อ่ะ ลูกค้าขอให้มาเร็วๆนะครับ วันนี้ขอให้ลูกค้ามาเยอะๆนะครับ ผมจะบอกให้ ขอให้มาเยอะๆ โอ้โห พอพูด ผมพูดไม่ทันขาดคำนะ มาคนเดียว โอ้ พูดไม่ทันขาดคำ อ้าว ผมหยิบเกินอ่ะ ลูกค้ามาหนึ่งราย ผมหยิบตั้งสอง สองอันเนี่ย เฟรนช์ฟรายอ่ะ อ้าว ทำไมผมไม่อยู่ตรงนี้ล่ะ นี่ ร้านผมอยู่ตรงนี้ โห ทำไมไม่ ไม่มาเกิดตรงนี้ล่ะ ทำไมมาอยู่ตรงนู้นล่ะ เออ ผมก็แปลกใจเนาะ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่า มาแล้ว โอเค ขอให้ทานอร่อยนะครับ ขอให้ทานอร่อยนะครับผม อ่า ประมาณนี้ อ่า จ้างแล้ว นี่ เพราะว่าผมมีเงินและ ไม่ใช่ดิ มีเงินพอนะครับ อ่า นี่จ้าง ผู้จ้าง อ๋อ ประมาณนี้นะครับ อ่า รอก่อนนะครับผม นี่ ผมมีผู้จ้างแล้ว ผมก็จะได้แบบว่าสร้างแล้วนะครับ เออ นั่นแหละ เพราะว่าร้านผมเป็นแบบว่าที่ดีนะครับ เออ เดี๋ยวผมขอไปดู อ่า อันนี้สิ ว่ามัน อันนี้อะไร รับสายพานลำเลียงรอสิบบาท โอเค นะครับ เดี๋ยวต้องรอก่อนนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเงินมันแบบว่าเยอะๆ แต่ผมก็กดได้นะ ห้าบาท โอ้โห ห้าบาท อันนี้สิบห้า เพิ่มโต๊ะใช่ไหม เพิ่มโต๊ะ อ่า โอเค นี่ อันนี้ผมเพิ่ม เอ้ย ไม่ใช่ดิ ผมเพิ่มโต๊ะแล้วนะครับ ผมเพิ่มโต๊ะ เมื่อกี้ผมพูดผิดนิดนึงนะครับ ผมบอกว่าผมเพิ่มโต๊ะ ประมาณนี้แหละครับ เออ โอเค อ้าว แล้วผู้ แล้ว อ๋อ เขาจะไม่เสิร์ฟเอง ขอบคุณมากๆนะครับผม คนนี้ ผมแบบว่าภูมิใจมากเลยนะครับ ที่มาช่วยผม ขอบคุณนะครับ ขอให้คุณผู้ช่วย ขอให้มีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ หยอกเล่น ผู้ช่วยครับ ไปเสิร์ฟให้หน่อยครับ ไปเสิร์ฟให้หน่อย ได้เลย ผู้ช่วยบอกว่าได้เลย อันนี้ผมเป็นคนพากย์เสียงเองนี่แหละ อ้าว อืม โอ้โห คุณลูกค้า ว้าว ดีใจมากนะครับ อันนี้อะไร ศูนย์บาทเนาะ ฟรีใช่ไหม นี่ อันนี้ก็คือแบบว่าเพิ่มการตกแต่งนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ้าวโห สิบห้านาทีแล้วเหรอ ไวจัง อืม อืม อ่า อันนี้ก็แบบว่าเพิ่มการตกแต่ง สามสิบบาท อ่า เดี๋ยวรอก่อน รอเงิน อ่า โอเค เพิ่มการตกแต่ง ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่สิบแปดจุดเจ็ด นะครับ บาท ห้าสามจุดหก โอเค ลูกค้าใช่ไหม ลูกค้าหรือเพื่อน อ๋อ เขามานั่งนี้แล้วผมก็นึกว่าเขาวาร์ปไปไหนออกไปนั่งนี่นี่เอง อืม ตกใจหมดทำไมวาร์ปได้ นึกว่า นึกว่า นึกว่าจะไม่อันนี้แล้ว นึกว่าหายไปไหน อ๋อ มาอยู่ตรงนี้นี่เอง มานั่งแล้ว อ้าว สองคนเหรอ นี่ คนนี้คนหนึ่ง คนนี้คนหนึ่ง โอ้โห เป็นเพื่อนกันนะเนี่ย นะครับ ประมาณนี้แหละ อ่า โอเค อันนี้รอสิบสี่แล้ว อ่า เดี๋ยวผมแบบว่า อ่า เพิ่มโต๊ะ เพิ่มโต๊ะนะครับ อันนี้เพิ่มโต๊ะนะครับ เออ ประมาณนี้ อันนี้เพิ่มโต๊ะ เพิ่มการตกแต่ง เพิ่มกำแพง อ๋อ โอเค ประมาณนี้ อ่า โอเคนะครับ อ่า ผู้ช่วยไปเลยครับ ขอให้ทำงานแบบว่าอย่างดีนะครับ เออ อ่า โอเคนะครับ คุณผู้ช่วย แล้วก็ ผู้ช่วยสี่คนเขาก็แบบว่าอันนี้อยู่นะครับ นี่เขากำลังแบบว่าอันนี้ที่ที่ ที่ทอดหรืออบสักอย่างนึงนั่นแหละนะครับ ทอดหรือเปล่าหรือว่าเขาเอาไปอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ทำให้แบบว่ามันเป็นเฟรนช์ฟรายเลยนี่ อ๋อ คนนี้เขาหั่นอย่างนี้ก็แบบว่าให้มันเป็นแบบว่าเหมือนเส้นๆน่ะ แล้วก็ให้มันเป็นแบบว่าเฟรนช์ฟราย อันนี้ก็มันฝรั่งแบบว่าเป็นสีน้ำตาล อ๋อ เขาทำให้มันเป็นสีอย่างนี้ แล้วก็เขาก็เนี่ยเหมือนจะเอาไปอันนี้ใช่ไหม แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้เลย เออ ประมาณนี้ผมเข้าใจละ อ่า โอเค อันนี้สิบห้าบาท อ่า โอเคนะครับ โอเค อ่า โอ้โห สองคนเลยเหรอ ใช่ไหม อ้าว คนนี้ คนนึงไม่ใส่แว่น คนนึงใส่ คนนึงใส่ คนนึงไม่ใส่ หน้าก็คล้ายๆอยู่นิดนึง แต่แค่ว่าปากอะไม่เหมือน ปากก็เหมือนนะ แต่ว่าอีกคนนึงมีไอ้วงกลมอะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่อีกคนนึงไม่มีนะครับ คนนี้ใครอะ สวัสดีครับ เจ้านาย วันนี้มากินเฟรนช์ฟรายของผมใช่ไหมครับ แล้วเขาก็บอกว่า ใช่ ข้าจะกินให้อร่อยเลย ผู้ช่วยครับมาเร็วๆครับ ฉันกำลังไปเสิร์ฟอยู่ คุณน่ะ ก็ไปสร้างต่อสิ แบบนั้นแหละ ประมาณนี้นะครับ อืม อันนี้เพิ่มโต๊ะนะครับผม อันนี้ก็ อ๋อ โอเค ประมาณนี้ อ่า โอเค อ่า พอละ เดี๋ยววันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อ่า อ่า เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้ว อย่าลืมฝากกดติดตามกับช่อง อ่ะ มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า อ่า ตรงนี้นะ ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ อ่า เอ้า ไม่ได้ มัน มัน อ่า ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ อ่า โอเค ได้แล้ว เอ้า มันก็เป็นแบบนี้ดิ เออ อ่า ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ อ่า อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่องพี่แบงค์สุดเท่ ชาแนล ด้วยนะครับผม อ่า โอเค บ๊ายบายครับ